ไปแลกกันที่มณฑลทหารบกที่สี่ห้าคาวิภาวดีกันบ้างกับต้อนรับคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนนะครับตรวจประเมินความพร้อมด้านการบรรเทาสาธารณภัยและการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ โดยและแต่ว่านะครับที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่ห้าขายวิภาวดีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีพลตรีเฉลิมชัยสุทธินวลนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่ห้าให้การต้อนรับพลตรีชันชัยร่มเย็นกับหัวหน้าหน่วยคณะทำงานหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนในและก็คณะนะครับในการตรวจสอบความพร้อมนะครับบรรเทาสาธารณภัยการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนข้อสู้บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สี่ห้าขายวิภาวดีรังสิตเพื่อตรวจสอบและประเมินผลนะครับการปรับปรุงหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพบกในพื้นที่ของกองทัพภาคสี่ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ภัยพิบัติเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นดังนั้นนะครับจึงมีการจำเป็นนะครับต่อหน่วยงานรับผิดชอบด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับต้องมีความพร้อมและต้องการปรับตัวนะครับรวมทั้งทบทวนปฏิบัตินะครับให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ครับ
ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนแต่ประสบภัยนะครับก็มีดำริให้คณะทำงานด้านกิจการพลเรือนลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและก็ประเมินผลการดำเนินการของหน่วยขึ้นตรงศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกในส่วนภูมิภาคเพื่อนำไปปรับปรุงให้งานด้านการบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยมีความพร้อมทางด้านการบริหารจัดการกำลังพลยุทโธปกรณ์ รวมถึงทักษะในการให้ความช่วยเหลือ ประชาชนผู้ประสบภัยในสถานการณ์ต่างๆและอย่างทันท่วงทีและก็มีประสิทธิภาพสูงสุดครับและก็มีหน่วยทหารภายในค่ายวิภาวดีรังสิตเข้าร่วมการตรวจความพร้อมจำนวนหกหน่วยประกอบด้วยกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกเทเซสิบห้าโรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิตกรมทหารราบที่สิบห้าศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่สี่ประจำพื้นที่ภาคใต้กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบห้าและก็หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกเทเซสิบห้าครับ